เซ็กซี่มากชุดอะ เรื่องเหมือนขี้เมาแถวบ้านละ
แรงอ่ะ
เต้นเหมือนไม่ยังไม่ได้ถอดอ่ะเออเออ อ่ะแล้วก็เออเร็วๆอ่ะ โยกโยก นะ
โยกไปเลยเดี๋ยวหัวทิ่ม พุงเยอะ
มีไฟขาด้วยนะ
ทำตับเป็ดจริงหรือเปล่า ผมทำตับเป็ด
อุ้ย
โอ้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  ขนาดคนเดียวนะถ้ามีเพื่อนนะ แล้วชี้ไม้ชี้มือด้วยนะ
นี่ต้องทำอย่างนี้ไง
โยกโยก
อ๋อ มันทำตามนี้เนี่ยเฮ้เฮ้
นี่แหละ ก็นี่เนี่ยไอ้เฮนี่เนี่ยเขาเฮทุกภาค
มีเจ็บขาด้วยเหรอวะ
มันทำไมจะต้องเข้าวินข้างหน้าข้างหลังเลยวะเนี่ย เปิดเดี๋ยว โอ้โยก โยกแล้วหัวทิ่ม